มีเพื่อนๆหลายคนครับในกลุ่ม อยากจะให้ช่วยถ่าย ภาพการทำคอกวัวอย่างละเอียดให้ชมหน่อยครับ วันนี้ ก็ถือโอกาส ถ่ายเช้าๆครับ 9 โมงเช้า ของวันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ครับ จะถ่ายลักษณะการทำคอกวัว ง่ายๆครับ สไตล์ของคอกไม้สักฟาร์มว่าทำยังไง ครับซึ่ง การวางผังคอกครับเริ่มจากการวางผังคอกก่อนครับว่าวางยังไงให้ ถูกใจวัวครับถูกใจวัวเข้ากับธรรมชาติของวัวเรา มาดูนะครับว่าแนวทิศทางของการวางแปลนครับวางแปลน วางโครงสร้างหลักของคอกวัว เริ่มตั้งแต่หลังคาครับเริ่มตั้งแต่หลังคาเลย เริ่มแต่หลังคา เห็นไหมครับว่าหลายคนอาจจะสงสัยครับ ว่า ทำไม การวางแนวจั่วหลังคา ให้สูงด้านในคอก แล้วก็ต่ำลงมาด้านที่อยู่หน้าคอก ครับว่าทำยังไงหลายคนอาจจะสงสัยครับทำไม ถึงทำแบบนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักเลยครับ ไม่ต้องการให้ภายในคอกฝั่งโน้นครับภายในคอกฝั่งที่เราให้วัว ได้เดินได้อยู่ได้อาศัยไม่เปียกน้ำ ครับไม่เปียกน้ำเวลาฝนตกน้ำจะไหลลงฝั่งด้านหน้าครับด้านนี้ น้ำจะไหลลงตามทิศทางด้านนี้ ซึ่งก็จะทำให้ หน้าคอกเห็นไหมครับว่าหญ้าค่อนข้างงามเลยครับหญ้าแพงโกล่าที่ปลูกหน้าคอก แป๊บเดียวได้ตัดแป๊บเดียวได้ตัดครับตรงนี้เพราะว่าน้ำเขาจะไหลลงด้านนี้ ส่วนด้านในก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของวัวก็จะแห้งครับ แห้ง ไม่เปียกนี่คือเหตุผลที่วาง ทิศทางของเพิงหมาแหงนครับให้สูงด้านในต่ำด้านนอก ครับด้านหน้าก็ปลูกหญ้าไว้ กำลังใจเพียบเลยครับ กำลังใจเพียบเลยเป็นไก่งวงครับที่เลี้ยงเอาไว้เป็นสีสันของคอกวัวครับลูกผสมใจแอน บาร์บอนเลส อเมริกันบอลแบ็กตุรกี อ้าวมีรอยัลปาล์มด้วยครับ รอยัลปาล์มอยู่ฝั่งโน้นตัวหนึ่งครับ ครับก็จะมีอยู่หลายพัน เลี้ยงเติมสีสันของคอกวัวครับเป็นเสน่ห์ของคอกวัวทีนี้มาเล่าเรื่องคอกวัวต่อครับ จากโครงหลังคามาสู่พื้นที่บริเวณคอก ครับพื้นที่บริเวณคอก สำคัญครับ ถ้าเราเลี้ยงวัวแบบไม่ได้ปล่อยเลี้ยง ตามทุ่งนาครับ เราเลี้ยงในคอกขนาดของคอกสำคัญครับขนาดของคอกที่อยู่ ด้านเนี้ยคอกนี้4 1 2 3 3ช่องครับช่องละ5เมตร15เมตรครับด้านหลังก็ประมาณ20เมตรครับ15คูณ20เมตรครับคอกนี้15คูณ20เมตร ทำให้วัวเรานั้นเขาเรียกว่าใช้ชีวิตอยู่ในคอกแบบไม่เครียดครับพื้นที่กว้างเอาไว้ เพราะธรรมชาติของวัวจะปล่อยเป็นฝูง วัวที่ปล่อยรวมกันทั้งหมดครับเดิมทีก็แยกเลี้ยงแต่ก็มีปัญหาเยอะก็เลยปล่อยรวมกันให้เขาอยู่รวมกัน แบ่งทุกข์แบ่งสุขกัน ส่วนราวครับราวกัน ด้านนอกนั้นจะใช้แป๊บครับแป๊บกาวไนไม่แพงครับ อาจจะใช้แป๊บกาวไนเป็นเสาเลยก็ได้แต่ใช้ PVC หุ้มตัวที่สัมผัสกับดิน ให้สูงเลยดินขึ้นมาประมาณสัก 40-50 เซนครับ จะเหมาะที่สุดให้ถึงราวแรก ไม่ก็ใช้เสาคอนกรีตเลยใช้เสาคอนกรีตเลย ก็นี่คือพื้นที่บริเวณคอกแล้วก็ทำประตูเข้าให้ดีครับ ประตูเข้าให้กว้างเอาไว้ให้รถเข้ามาทำงานได้สะดวกเห็นไหมครับพวกนี้ ให้รถเข้ามาได้สะดวก ทีนี้มาดูด้านหน้าคอกครับ ส่วนด้านหน้าคอกก็จะมีหลักๆก็คือ ตัวแผง กั้นให้ เขาเรียกว่าให้วัว กินหญ้าครับตัวนี้เริ่มตั้งแต่ตัวด้านหน้าด้านนี้ ตัวนี้แผงตรงนี้สูงจากพื้นผมเซตเอาไว้35เซนครับ เดิมทีนั้นจะเซตเอาไว้ 45-50 เซน เจอปัญหาครับว่าเราเลี้ยงวัวรวมฝูงเนี่ยหรือวัวที่ วัวเด็กเขาจะกินไม่ถึงครับ วัวเด็กที่แรกเกิด อยากจะให้เขาได้กินหญ้ากินอาหารกินฟางกับแม่เขาเลย ไม่ต้องไป เขาเรียกว่าต้องไปทำรางเพิ่ม เราใช้รางนี้ให้ได้ใช้ให้ใช้ได้กับวัวทุกรุ่นครับรางอาหารด้านนี้ให้สูงประมาณสัก35เซนอิฐบล็อกก้อนครึ่งส่วนด้านนอกนี้ใช้4ก้อนครับ80เซน ความกว้างก็สำคัญครับจะเซตความกว้างเอาไว้เมตร20ครับ3อิฐบล็อก ครับ3อิฐบล็อกป้องกันไม่ให้วัวสะบัดหญ้า ร่วงมาด้านหน้าด้านนี้ครับ <laughs> ร่วงมาด้านหน้าคอก ทำให้เราเสียหญ้าเสียฟางเสียอาหาร ครับนี่ก็เป็นหลักการทำตัวรางอาหาร ครับให้ตอบโจทย์ครับถูกใจวัวทุกรุ่น <laughs> ทุกเพศทุกวัย ส่วนตัวกั้นครับก็แผงอย่างที่เห็นครับที่เพื่อนๆทำ นี่ทำสูงขึ้นมาเป็นพิเศษนิดนึงครับไม่อยากให้ตะโหนกของวัวครับมาชนด้านบน ว่าชนแล้วรู้สึกเขาจะมีรอยครับมีตำหนิก็เลยทำให้สูงไว้เลย ให้สูงเลย เขาเรียกว่าเลยตะโหนกวัวได้เลยประมาณสัก170ครับเซตไว้170จากพื้นครับก็พอดี อันนี้ลูกชาย V8 สวยครับลูกชาย V8 มีผลงานแล้วครับหนึ่งตัว <laughs> ลองทับดูแล้ว ลองทับดูแล้วสวยครับ เป็นวัวพ่อพันธุ์ร้อยๆครับโบ๊ทครับโบ๊ทครบเครื่องไข่ดำ ติดหูดำอันนี้ ตัวเล็กครับลูกชายแบดด็อกครับลูกสาวครับลูกสาวแบดด็อก ลูกสาวแบดอ้าวพูดมาคุยเรื่องคอกต่อครับ ทีนี้พอ เสร็จจาก คอกจากแผงครับมาดูอีกส่วนหนึ่งครับ ระบบการให้น้ำสำคัญครับ ระบบการให้น้ำ นี่ครับระบบการให้น้ำนี่ พูดง่ายว่าจะต้องสามารถให้วัวกินได้ทั้งวัว เล็กและก็วัวใหญ่นะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูสักนิดนึงครับ เห็นไหมครับ ระบบการให้น้ำจะใช้แรงดันต่ำครับ ผมจะใช้ถังพักน้ำฝั่งโน้นครับเห็นไหมซูมมาดูนิดนึงเป็นถังคอนกรีต ขนาดเมตร 20ครับถังส้วมเราเนี่ยแหละครับมันต่อวาง4ชั้นซีลให้ดี พักอาจจะใช้น้ำฝนน้ำบาดาล ก็ได้ครับพักเอาไว้ใส่ลูกลอยไว้ให้เต็มตลอดเวลา ครับสังเกตดูตัว อ่างน้ำครับจะให้วัวเด็กกินได้ด้วยครับวัวแรกเกิด สัปดาห์หนึ่งเขากินน้ำได้ก็ทำไว้2ชั้นเลย <laughs> ทำไว้2ชั้นเลย แล้วก็เซตความสูงเอาไว้ในกระบะประมาณสัก1 ใน 3ครับไม่ต้องเยอะครับป้องกันไม่ให้เป็นที่เลี้ยงยุงครับเป็นที่เขาเรียกว่าไม่สกปรก ให้พอดีกินครับแต่ละวันแล้วก็ใส่ลูกลอยเอาไว้ให้ดีถ้าใส่เหล็กกันวัวได้ยิ่งดีครับใส่เหล็กกันวัวไว้ได้ยิ่งดี ไม่ให้วัวกระแทกลูกลอยเราเสียหาย ก็ทำไว้2ชั้นเห็นไหมครับ ทำไว้หน้าคอกก็ได้ครับหลังคอกก็ได้แต่แนะนำไว้ถ้าจะให้ดีครับก็ให้อยู่ในโซนที่เรามองเห็นได้ชัดเจนไม่โดนแดด ไม่โดนแดดหน้าคอกก็ได้ครับหน้าคอกก็ได้ ครับทำไว้หน้าคอกก็ได้ เห็นไหมครับวัวเด็กๆนี่ก็อันนี้อายุ2สัปดาห์ครับ14วันครับลูกสาวแจ็คพอต100 ล้านนะครับก็ไปกินน้ำได้ วัวใหญ่กินได้วัวเล็กกินได้นี่คือลักษณะของ การทำอ่างน้ำครับใช้ กระบะผสมปูนครับใบหนึ่งประมาณ400ครับชุดนี้ใบหนึ่งประมาณ400 บาท แข็งแรงทนทานครับใช้งานทนทานเหนียว ก็ทำกรอบเหล็กสักนิดนึง <laughs> กรอบเหล็กสักนิดนึง นี่มาคุยเรื่องคอกวัวต่อครับ ก็มีหลายประเด็นที่อยากจะเล่าให้ เพื่อนๆฟังครับแบบรวบรัดครับครับจะพูด จะอธิบายไม่เยอะอีกส่วนหนึ่งครับที่สำคัญครับ ก็คือข้อปฏิบัติการ ข้อปฏิบัติการซึ่งมีความจำเป็นครับสำหรับการดูแลวัว ซึ่งที่คอกไม้สักนั้นก็จะทำเซตเอาไว้ห้องหนึ่งครับเห็นไหมครับเซตเอาไว้ห้องหนึ่ง มีประตูเข้าแล้วก็ มีซองเล็กๆตัวนี้ให้วัวเล็กวิ่งเข้าออกได้ <laughs> เพราะส่วนก็จะวิ่งเข้าวิ่งออกได้ครับ เข้าข้างนอกออกในได้สะดวกคนเราก็เข้าสะดวกครับตัวนี้ เอาไว้เป็นทางให้คนเข้าสะดวกตรงนี้ช่อง เรียกว่าคอกซองคอกปฏิบัติการก็จะมี นี่ครับ ดูเขาจะกินได้ครับวัวแรกเกิดถ้าเราทำด้านแผงด้านหน้าสูงเขาจะกินไม่ได้ ประมาณสัก 35-40 เซนครับ เป็นระยะที่มีความเหมาะสม ที่จะให้วัวเด็กสามารถที่จะกินหญ้ากินฟางกินอาหารกับแม่เขาได้เลยครับ เพราะว่าเขาเห็นแม่กินเขาก็จะกินด้วย ฝึกกินครับ ฝึกกิน การทำคอกทำรางอาหารนี้ให้ตอบโจทย์ครับ ให้ถูกใจวัยโจ ถูกใจวัยเด็ก <laughs> ครับ เอาให้สูงประมาณเขา กินได้ ใช่ไหมครับกิน ครับในคอกปฏิบัติการนี้ก็มีประตูเข้าออกครับ ประตูเข้าออกได้สะดวก เห็นไหมครับ ประตูเข้าออกได้สะดวก หมอทำงานได้สะดวกครับโซนนี้เห็นไหมครับ เราเดินเข้าออกได้ เดินเข้าออกได้ ครับความสะดวกสบายของคอกปฏิบัติการครับ สะดวกทั้ง วัว สะดวกทั้งคน ดูแลสะดวกทั้งหมอครับ ปลอดภัยด้วยครับไม่ใช่สะดวกเดียวทั้งปลอดภัยด้วย นี่ครับลูกสาว แจ็คพอตร้อยล้านคอลายเลย แต่ก็สีแดงเข้มครับ ดูสวยมากเลยสี หลังตรงสีแดง <laughs> น่ารัก ครับ แล้วก็ลักษณะเด่นอีกอันนึงครับ มาพูดเรื่องคอกปฏิบัติการซองปฏิบัติการเหล็กตัวนี้เอาไว้คัดท้ายครับ เอาไว้เวลาวัวที่มันเข้าซองยากๆ เราไม่ต้องมาดึงไม่ต้องมาดันใกล้ๆครับ เดี๋ยววัวเตะเอาไม้สอดตรงนี้ครับ แล้วงัดท้ายเข้า งัดท้ายเข้าครับ เข้าง่ายแล้วก็มีตัว กันท้ายครับล็อกท้าย นี่ครับแล้วก็ตรงข้างนี้ให้สูงเอาไว้ครับ ประมาณสัก1.20 เมตรครับ มีราวเดียวก็พอ ให้วัวเด็กๆเราครับ เข้าไปกินนมได้สะดวกกรณีที่คลอดใหม่ ที่เราจะต้องรีดนมครับ ต้องรีดนมต้องช่วยเขาวัวทุกวันนี้ต้องช่วยครับแรกเกิดบางทีเขาไม่สามารถที่จะกินนมเองได้ ครับเกษตรกรเราต้องช่วยเขา บางรายก็ต้องรีดครับ รีดก็ต้องรีดครับ รีดนมให้เขากิน ขั้นซองตัวนี้ก็จะช่วยให้คน เลี้ยงวัวเรารีดนมได้สะดวกครับ รีดนมได้สะดวกไม่ต้องกลัววัวเตะ มัดขาให้ดีครับ โยงขาไปด้านหลัง มัดตรงคอแล้วโยงให้ดีครับ เทคนิคการมัดเท้าวัวก็มีส่วนเหมือนกันครับ ที่จะให้วัวเราปลอดภัยไม่ล้ม ตัวเราเองก็ปลอดภัยจากวัวเตะครับ เกลือแร่ครับสำคัญเหมือนกัน เกลือแร่นี่ตำแหน่งแขวนสำคัญครับ ที่จะไม่ทำให้คอกเราที่เป็นเหล็กผุครับ ผุแขวนเอาไว้ตำแหน่งที่ เขาเรียกว่าไม่โดนเหล็กครับ โดยเฉพาะที่ รางอาหาร ก็ดีหรือไม่ก็ตรงซองปฏิบัติการตรงนี้ครับซองปฏิบัติการ แขวนเอาไว้เพราะเกลือแร่จะช่วยให้ลดกรด เสริมเกลือแร่และก็ลดกรดในกระเพาะของวัวเราครับ ป้องกันวัวท้องอืดครับ นี่ก็เป็นข้อปฏิบัติการเป็นซองปฏิบัติการ ครับที่จะช่วยให้วัวเรา เรียกว่าปลอดภัยครับดูแลวัวได้ดี แล้วก็มีตัวเหล็กโครงด้านหน้านิดนึงครับเอาไว้ดึงวัวได้ง่ายครับตัวนี้ เราเวลาดึงวัวเราก็โยงเข้าตัวนี้ก่อนที่จะล็อกคอ ครับได้ทั้งด้านข้างก็เหมือนกันครับมัดกรณีที่เราดูเขาเรียกว่า งานที่มันต้องอาศัยการมัดที่ดีอย่างเช่นการเจาะหูสนตะพายพวกนี้ครับต้องมัดให้ดีครับ เป็นที่โยง ให้ยาวพอกว้างพอ เห็นไหมครับนี่ก็เป็น ซองปฏิบัติการข้อปฏิบัติการที่ข้อมีอยู่4ข้อครับครบพอดีครับเพราะว่าวัวคลอด4แม่พร้อมกันครับวัวคลอด4แม่พร้อมกัน อันนี้ก็ลูกสาวแจ็คพอต100 ล้านครับ สวยครับลูกแจ็คพอตถือว่าให้ลูกสวยสีแดงดี อันนี้ก็เป็นข้อครับเป็นข้อของข้อไม้สักพามที่ถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นครับ ได้เห็นการทำคอก ก็ถือว่าครบครับตั้งแต่การวางผังการทำบริเวณคอก การทำซองทำคอกปฏิบัติการ การทำรางอาหารครับให้ตอบโจทย์ อันนี้ก็ลูกชายเคฟ31ครับ <laughs> สวยครับ <laughs> สวยสีดำ ออกน้ำตาลดำเลยครับเป็นลูกชายเพิ่งคลอดแม่เขาเป็นวัวโบ๊ทครับนี่ครับแม่เขาสวยครับแม่นี่ให้ลูกสวย ให้ลูกสวยก็คุยทั้งวัวครับ เห็นไหมครับวัว รางอาหารที่ ความกว้าง 1.20 เมตรเนี่ยเวลากินหญ้าจะไม่ร่วงออกด้านนอกครับ ส่วนด้านในไม่ต้องห่วงครับส่วนใหญ่แล้ววัวจะกินหญ้าเขาจะไม่ถอยหลัง เขาจะไม่ถอยหลัง ส่วนใหญ่เขาจะสะบัดไปข้างหน้าเห็นไหมครับเขาจะสะบัดอย่างนั้น ถ้าเราทำตัวนี้แคบๆไม่สูง มันจะทำให้หญ้าเราร่วงมาด้านหน้าครับ ทำให้หญ้าเราร่วงหล่นมาด้านหน้าแล้วก็ สูญเปล่าครับสูญเปล่าต้องกันให้ดีครับกันให้ดี ครับเป็นไงเด็กๆ <laughs> เด็กๆครับ เห็นไหมครับว่าคอกวัวที่ดีก็ทำให้เราบริหารจัดการได้ง่ายครับเสาหน้า6ครับที่นี่ใช้เสาหน้า6เสาหน้า6แปรก็หน้า3ครับ ส่วนรัดคออาจใช้หน้า5หน้า6ก็ได้ครับอันนี้ใช้หน้า5ครับ จันทันก็เหมือนกันครับผมใช้ไซส์เดียวกันเลยก็ได้ ครับเส้นหนึ่งเลย6 เมตร ก็ใช้อลูซิงค์ครับอลูซิงค์ติดรางน้ำก็ได้นะครับติดรางน้ำสำหรับเก็บน้ำฝนเอาไว้ให้วัวเรากิน ครับสร้างธรรมชาติที่ดี ครับ เป็นความสุขครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังความสุขของ เกษตรกรความสุขของคนเลี้ยงวัว ที่มาดูถังพักน้ำครับ ซื้อตามท้องตลาดก็ได้ครับ ถังพักน้ำอาจจะหรืออาจจะใช้ถังส้วมขนาด 80 เซนเมตรหนึ่งเมตร20ก็ได้ อันนี้ผมใช้เมตร20ครับ พักน้ำเอาไว้ ก็เป็นฐานชั้นหนึ่งแล้วก็ตัวเก็บน้ำ4ชั้นครับ แล้วก็ต่อระบบท่อ เข้าหาอ่างน้ำ ก็ใช้ลูกลอยครับ ติดตั้งลูกลอยเอาไว้เห็นไหมครับ เวลาน้ำลดเขาก็จะไหลเอง เติมน้ำให้วัวเรากินตลอด 24 ชั่วโมง เพราะน้ำสำคัญครับ สำหรับเลี้ยงวัววัวเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง เวลาเขาหมักเขาย่อย จะเกิดความร้อนครับในกระเพาะถ้าไม่มีน้ำเนี่ยทำให้เขา เรียกว่าจะไม่กินหญ้าบางทีท้องอืดด้วยครับ เกิดแก๊สเกิดความร้อนน้ำสำคัญ เขาจะกินทั้งวันครับ บางทีกลางคืนนี่เขายังลุกขึ้นมากินครับลุกขึ้นมากินน้ำเพราะฉะนั้นคอกที่ดีจะต้องมีน้ำเอาไว้ครับ ก็เอาไว้ในจุดที่ ไม่โดนแดด แล้วก็เรามองเห็นได้ชัดเจนครับว่าอุปกรณ์ลูกลอยน้ำขาดไหม ครับ นี่แหละคือสวรรค์ของวัวครับ <laughs> ความสุขของคนเลี้ยงวัว ความสุขของวัวด้วยครับ ครับวัว สุขภาพที่ดีสมบูรณ์ ก็เป็นความสุขของเราครับ เป็นความสุขของเรา ความสุขของคนเลี้ยงวัว